ต่อกันเรื่องปริภูมิตัวอย่าง แล้วก็เหตุการณ์ที่สนใจ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สี่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ ตัวอย่างที่สี่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบห้า โจทย์บอกว่า ในการตรวจสภาพของสินค้า โดยการหยิบขึ้นมาตรวจทีละชิ้นรวมสามชิ้น ตรวจทีละชิ้นรวมสามชิ้น ผลลัพธ์ที่สนใจคือ นะคะตรวจทีละชิ้นสามชิ้นผลลัพธ์ที่สนใจคือ ผลการตรวจสภาพสินค้าทั้งสามชิ้นว่าผ่านหรือไม่ผ่านมาตรฐาน อ่ะคราวนี้เราจะมาหาปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space โดยการเขียนแผนภูมิหรือเขียนแผนภาพนั่นเองนะคะสินค้าชิ้นที่หนึ่งสภาพสินค้าชิ้นที่หนึ่งก็เป็นไปได้สองอย่างคือผ่าน ไม่ผ่านผ่านมาตรฐานไม่ผ่านมาตรฐาน สภาพสินค้าชิ้นที่สองก็เป็นผ่านหรือไม่ผ่านมาตรฐาน สินค้าชิ้นที่สามสภาพของมันก็เหมือนกันค่ะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะฉะนั้นถ้าเขียนเป็นแผนภาพชิ้นที่หนึ่งเป็นได้สองอย่างคือผ่านและไม่ผ่าน ในแต่ละวิธีของสินค้าชิ้นที่หนึ่งอาจจะผ่านหรือไม่ผ่าน นะคะและในแต่ละวิธีของสินค้าชิ้นที่สองมาเป็นชิ้นที่สามก็อาจจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะฉะนั้นแบบที่หนึ่งคืออันนี้ค่ะ อันนี้มาจากผ่านผ่านผ่าน นั่นคือสินค้าชิ้นที่หนึ่งผ่าน ชิ้นที่สองผ่านชิ้นที่สามก็ผ่านนะคะแบบที่หนึ่งคือผ่านผ่านผ่าน ต่อไปแบบที่สองคือตัวนี้ค่ะแบบที่สอง นั่นก็คือสินค้าชิ้นที่หนึ่งผ่าน ชิ้นที่สองผ่านชิ้นที่สามไม่ผ่านมันก็เลยเป็นผ่านผ่านไม่ผ่าน แบบที่สามคือสินค้าชิ้นที่หนึ่งผ่านชิ้นที่สองไม่ผ่านชิ้นที่สามผ่าน แบบที่สี่คือชิ้นที่หนึ่งผ่านชิ้นที่สองไม่ผ่านชิ้นที่สี่ไม่ผ่าน ต่อไปกรณีที่ชิ้นที่หนึ่งไม่ผ่าน ชิ้นที่หนึ่งไม่ผ่านนะคะ ชิ้นที่หนึ่งไม่ผ่านชิ้นที่สองผ่านชิ้นที่สามผ่าน กรณีที่หก ชิ้นที่หนึ่งไม่ผ่าน ชิ้นที่สองผ่านชิ้นที่สามไม่ผ่าน กรณีที่เจ็ดชิ้นที่หนึ่งไม่ผ่านชิ้นที่สองไม่ผ่านชิ้นที่สามผ่าน และกรณีสุดท้ายกรณีที่แปดทั้งสามชิ้นไม่ผ่านไม่ผ่านและไม่ผ่าน เขียนแผนภาพได้ครบ นะคะเขียนแผนภาพได้ครบก็จะเห็นสภาพว่ามันจะเป็นยังไงนะคะบางชิ้นกรณีที่หนึ่งผ่านหมดกรณีสุดท้ายไม่ผ่านเลยถ้านักเรียนจำวิธีการคำนวณได้ในบทเรียนที่แล้วจำนวนค่ะ จำนวน n คือจำนวน จำนวนสมาชิกใน sample space จำนวนสมาชิกใน sample space หลักการคูณค่ะ ชิ้นที่หนึ่ง สองวิธี ชิ้นที่สอง สองวิธี ชิ้นที่สาม สาม สองวิธี เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อเนื่องการจับคูณกันได้ทั้งหมด แปด วิธี ซึ่งตรงกับแผนภาพที่เราเขียนมานะคะ แปด วิธี โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาแผนภาพนี้มาเขียนสรุปเป็น sample space ค่ะ เราก็ได้ sample space ตามนี้นะคะ sample space ตามนี้ แป๊บหนึ่งลูก อ่ะ sample space ตามนี้ข้างบนนะคะ ข้างล่างไม่เกี่ยว ข้างล่างอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ มันก็จะเป็นแปดนะคะ sample space ก็จะมีทั้งหมด แปด นั่นคือแบบที่หนึ่งผ่านหมดเลย แบบที่สอง หนึ่งผ่าน สองผ่าน สามไม่ผ่าน แบบที่สาม หนึ่งผ่าน สองไม่ผ่าน สามผ่านนะคะ และแบบสุดท้ายแบบที่แปดก็คือไม่ผ่านหมดเลย ไม่ผ่าน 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 ทีนี้สนใจอะไร เอาละค่ะ sample space S คือ sample space เป็นเซตของผลลัพธ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด จำนวน sample space จำนวน sample space เราเขียน เอ็น เอส เท่ากับแปด เอ็น เอส เท่ากับแปด ต่อไปเหตุการณ์ที่สนใจ เหตุการณ์ที่สนใจสนใจอะไร สนใจสินค้าที่ผ่านมาตรฐานอย่างน้อยสองชิ้น ผ่านมาตรฐานอย่างน้อยสองชิ้น คำว่าอย่างน้อยสองชิ้นแปลว่าชิ้นเดียวก็ได้ สองชิ้นก็ได้ สามชิ้น อย่างน้อยสองชิ้นโทษที ชิ้นเดียวไม่ได้ค่ะ คำว่าอย่างน้อยเนี่ยครูสับสนเนี่ยนักเรียนดูดีนะคะ เวลาเขาสนใจอะไรอะดูดีๆลูก อย่างน้อยสองชิ้นก็แสดงว่าสองชิ้นได้ สามชิ้นได้ ที่ผ่านนะคะ อันนี้จำนวน sample space เท่ากับแปดนะจำนวน sample space เท่ากับแปดเหตุการณ์ที่สนใจผ่านสองชิ้นกับผ่านสามชิ้นค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่หนึ่งนี่นี่นี่นะผ่านสามชิ้นมาอยู่ในเหตุการณ์ที่สนใจได้ ผ่านสองชิ้น ผ่านผ่านไม่ผ่านมาอยู่ได้ อันนี้ผ่านไม่ผ่านผ่านมาอยู่ได้ อันนี้ผ่านไม่ผ่านผ่านอย่างเดียว ผ่านชิ้นเดียวไม่อยู่ อันนี้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ อันนี้ไม่ผ่านชิ้นแรกไม่ผ่านชิ้นที่สองชิ้นที่สามผ่านอยู่ได้ อยู่ได้นะคะ อันนี้ไม่ผ่านสองชิ้นไม่ได้ ไม่ผ่านสองชิ้นไม่ได้ แล้วก็ไม่ผ่านสามชิ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจค่ะ ที่เราสนใจเหตุการณ์ใช้ตัว E sample space ใช้ตัว S จำนวนเหตุการณ์ที่สนใจไม่ใช่ไม่ใช่เซตของเหตุการณ์ที่สนใจ หาได้จากไหนหาได้จาก sample space นั่นเองนะคะ นั่นก็คือผ่านทั้งสามผ่านหนึ่งผ่านสอง สามไม่ผ่าน ผ่านหนึ่ง สองไม่ผ่านสามผ่านหนึ่งไม่ผ่านแต่สองกับสามผ่าน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่สนใจคือ เหตุการณ์ที่มีสินค้าผ่านอย่างน้อยสองชิ้นจำนวนค่ะจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจเท่ากับหนึ่ง สอง สามและสี่นะคะนับจำนวนให้ได้จำนวนผลลัพธ์ใน sample space เป็นแปดจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจเป็นสี่ค่ะอ่ะอันนี้ต่อต่อต่อตัวอย่างที่ห้าเลยเนาะต่อตัวอย่างที่ห้ายาวนิดนึงอ่ะพักดีกว่าเดี๋ยวตัวอย่างที่ห้ามันค่อนข้างยาวนะคะอ่ะอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะจะเป็นตัวอย่างที่ห้า